สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูธารรัตน์ทองสุข วันนี้คุณครูจะพาเด็กมาเรียนรู้คณิตศาสตร์พื้นฐานเรื่องการวัด การวัดนะคะหมายถึงการใช้เครื่องมือต่างๆ วัดหาปริมาณของสิ่งของที่เราต้องการทราบ เพื่อบอกความกว้าง ความยาว ความสูง ซึ่งจะบอกหน่วยต่างๆ ออกมาเป็นตัวเลขค่ะ วันนี้คุณครูมีสิ่งของมาให้เด็กฝึกการวัดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ขวดน้ำ กล่อง ไม้บรรทัด ไม้ไอศกรีม และฝาขวดน้ำค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่กล่องแรกเลยนะคะเด็ก อันนี้คืออะไรคะ ขวดน้ำใช่ไหมคะ คุณครูอยากทราบว่าขวดน้ำนะคะ มีความสูงเท่าไหร่ วันนี้คุณครูจะใช้ไม้ไอศกรีมนะคะ สีอะไรคะเด็ก สีชมพูใช่ไหมคะ คุณครูจะใช้ไม้ไอศกรีมมาเป็นหน่วยในการวัดนะคะ เอ๊ะแล้วการวัดล่ะคะเด็ก เราต้องเริ่มวัดที่ไหนคะ ตรงกลางใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องเริ่มวัดที่จุดแรกของจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ด้านใดด้านหนึ่ง ข้างบนก่อนหรือว่าข้างล่างก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดกันเลยค่ะ อันนี้ไม้ไอศกรีม1อันนะคะ ต่อไป ไม้ไอศกรีมกี่อันคะ2อันใช่ไหมคะ ขวดน้ำจะมีความสูงเท่ากับ2ไม้ไอศกรีมนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาวัดกล่องกันค่ะ คุณครูอยากทราบว่ากล่องมีความกว้างเท่าไหร่นะคะ โดยคุณครูจะใช้ฝาขวดน้ำนะคะ มาเป็นเครื่องมือในการวัดค่ะ ให้เด็กช่วยคุณครูนับนะคะ 1 2 ความกว้างของกล่องนะคะ เท่ากับ2ฝาขวดน้ำค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาวัดความยาวของไม้บรรทัดกันค่ะเด็กๆ โดยคุณครูจะใช้ไม้ไอศกรีมสีเหลืองนะคะ มาเป็นหน่วยในการวัดค่ะเด็กๆช่วยคุณครูวัดเลยนะคะ 1 2 3 ไม้บรรทัดนะคะ มีความยาวเท่ากับ3ไม้ไอศกรีมค่ะเด็กๆ นอกจากอุปกรณ์ที่คุณครูนำมาในวันนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆ มาเป็นหน่วยในการวัดได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กเปิดหนังสือคณิตศาสตร์พื้นฐานของชั้นอนุบาล 3 หน้าที่ 23 นะคะ การวัด สังเกตการใช้คลิปหนีบกระดาษวัดความยาวสิ่งของ แล้วเขียนตัวเลขบอกความยาวนะคะ มาดูตัวอย่างเลยนะคะ ดินสอใช่ไหมคะเด็ก เราจะใช้คลิปหนีบกระดาษนะคะ เป็นหน่วยในการวัดนะคะเด็กๆช่วยครูนับนะคะว่าใช้คลิปหนีบกระดาษทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 5 6 ใช้ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ มาดูข้อที่ 1 เลยค่ะ สีเมจิกนะคะเด็กเด็กช่วยครูนับนะคะว่าใช้คลิปหนีบกระดาษทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 ความยาวของคลิปหนีบกระดาษนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 6 ตัวค่ะ เด็กๆก็เขียนเลข 6 ลงไปในช่องว่างเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สีเทียน เด็กๆก็นับจำนวนของคลิปหนีบกระดาษนะคะ แล้วเขียนตัวเลขลงในช่องว่าง แล้วข้อที่ 3 นะคะ ไม้บรรทัด เด็กๆก็นับจำนวนของคลิปหนีบกระดาษเช่นเดิมเลยค่ะ แล้วเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ 24 ค่ะ ใช้ฝาขวดน้ำวัดความยาวสิ่งของที่กำหนด แล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวน เรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้กันเลยค่ะ ก็จะมีดินสอ สีเทียน ไม้บรรทัด และสีเมจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาวัดความยาวของดินสอกันนะคะเด็กนี่ค่ะ ดินสอของครูต่อไปนะคะ ใช้ฝาขวดน้ำมาเป็นหน่วยในการวัดค่ะ 1 2 3 4 ความยาวของดินสอนะคะ เท่ากับ 4 ฝาขวดน้ำค่ะ เด็กๆก็เขียนเลข 4 ลงในช่องว่างเลยค่ะ แล้วมาดูด้านล่างนะคะ ให้ระบายสีฝาขวดน้ำนะคะ ลงในแผนภูมิเพื่อเปรียบเทียบความยาวที่วัดได้นะคะ ดินสอมีความยาวเท่ากับ 4 ฝาขวดน้ำนะคะ เด็กๆก็ระบายสี ไปเลยค่ะ ทั้งหมด 4 ฝานะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ สีเทียนใครเด็ก เด็กๆก็วัดความยาวได้เลยนะคะ 1 2 3 ความยาวของสีเทียนนะคะ เท่ากับ 3 ฝาขวดน้ำค่ะ เด็กใส่เลข 3 ลงไปในช่องว่างเลยค่ะ แล้วก็ดูด้านล่างนะคะ ระบายสีฝาขวดน้ำไปทั้งหมด 3 ฝาค่ะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ ไม้บรรทัดและสีเมจิก เด็กๆก็ไปวัดความยาวของ ฝาขวดน้ำนะคะ ว่าได้กี่ฝาแล้วใส่ลงไปในช่องว่าง แล้วก็มาระบายสีฝาขวดน้ำด้านล่างด้วยค่ะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ถ่ายภาพผลงานส่งให้คุณครูชมด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัย และล้างมือบ่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ